จกไปทำอะไร
ว่าว
จกไปตีอาวุธ
ว่าวลมเลยกู
โอ้ยไอ้เหี้ย
จะเอากี่อันจะเอากี่อัน
ฟิวแล้วผับอยู่ไหนเนี่ย
ผับ ไปให้ไปเลยไหมล่ะ
เดี๋ยวดิรอคนยังไม่ครบอีกจอห์นวิกกำลังนี่อยู่แคทในห้องน้ำอยู่
ผมต้อง
กั้นอยู่
สองวอง
กั้นหายใจอยู่
ขอเบอร์2ทีฮะ
อะไร
พี่หลง
เบอร์2ที
พี่หลงบอกทำงานบ้าง หลงบอกผมทำงานบ้าง ผมไม่ทำงานตรงไหนวะ
กาฟิวยังเป็นช่างอยู่ไหมกาฟิว
เป็นฮะ
รถคันนี้แต่งหมดเท่าไหร่เนี่ยสีฟ้าเนี่ย
คันไหน คันใหญ่นี่เหรอ
ใช่ใช่
โอ้มันเป็นรถกาชามันแต่งให้อยู่แล้วโถไม่รู้เรื่องเลยพี่
เอามันแต่งให้อยู่แล้วเหรอ
คุยกับสิรินะ
เอา
สิรินะ
ทำไมเมื่อวานพี่ไปใส่เกาะ
คุยกับสิรินะ
พี่จะไปใส่ได้ไงพี่เป็นรถกาชาไหมใช่ไหม
รถกาชา
เออมันคือมันเต็มมันแต่งเต็มพี่ไปเสียตังค์ให้
แล้วไม่ใช่เหรอที่ถามอ่ะ
ไม่ถามอะไรผมก่อน จอห์นวิก ฮัลโหลจอห์นวิก
ครับผม
ลงมาหน่อยสิ
เอาสรุปว่าใครฆ่าหมาคุณนะ
ไปไหนโอ้โหรถอย่างสวยเลย
ผมรู้นะใครฆ่าหมาคุณ
ใครครับ
ยกหน้าได้ไหมครับคันนี้
ได้ครับได้
เดี๋ยวมาลองหน่อยลองถอยลองหน่อยลองหน่อย ยก
เป่า
ผมลองหน่อยผมขอลองหน่อย
ยกหน้าได้ด้วย
ผมอยากลองว่ายกสูงไหม
บอกแล้วไม่ธรรมดาเครื่องซูเปอร์อย่างดี
มันรถเรานั่นเหรอ
ใช่
คล้ายๆพี่
คล้ายๆกัน
แต่อันนี้ทรงมันนี่มัน
อเมริกัน
อันนี้สวยกว่าวะ
อันนี้ American Master ไอ้ก็ที่ไอ้เวนดิเซลใช้ไงใช่ไหมใช่ไหมคุณวิก
ครับครับผม
แต่
อุ้ยเดี๋ยวไปแตกสอง
เต็มหลังเลยฮะ
ไอ้บ้าเอ้ยขับไม่ดูรถเพื่อนหมดตัวเอ้ย
โอ้เดินไม่ดูรถเลยฮะ
รถเปื้อนเลือดหมดโถเอ้ย
เอ้าพื้นเฉยเลย
นี่พระเจ้านั่งอยู่นี่
เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยโอ้กูโดนต่อยแล้ว
รถเปื้อนหมดเลยไอ้ห่ารถเป็นเขาเป็นรอยอะจอห์นวิกผมต้องขอโทษด้วยนะน้องผมมันท้องแบบเต็มแล้วเลย
ต่อย
น้องคน
ถอย
น้องคนสุดท้องมันเอ๋อครับมันเอ๋อน้องคนสุดท้องมันเอ๋อ
พี่ไอพี่แต่ละคน
อันนี้ก็หิวเต้นเหลือเกิน ไอ้มึงไปหิวเต้นมาจากไหนนะฮะ
โอ้แต่งตัวขนาดนี้ เอาไว้
ดูพี่ซะก่อนเดี๋ยวพี่ไปนะจอห์นวิกไปเที่ยวผับด้วยกันไหมครับ
ไปครับไปผับไหนครับ
ไปไหม
ผับเปิดใหม่นะครับ
ยังมันยังรออีกสักคนหนึ่งโอ๊ย
ขอโทษขอโทษ
นี่เล็งใครครับขอโทษเนี่ย
ไปผับกันไปผับกัน
เที่ยวผับดีกว่า
จอห์นวิกทีหลังใส่สูทเลยนะเอาจริงทรงไม่ได้เลย
ใครจอห์นวิกเหรอ
ไม่ใส่สูทเลย
อ๋อ
เรากำลังทำงาน
ไอของปลอมไอของปลอม
อะไรไม่มีจอห์นวิกแล้วกู
คอสไปตัดผมใหม่เปลี่ยนเสื้อผ้าบ่อยแล้วมึงขายยาแล้วไงเนี่ย
ที่ตอนแรกผมจำมันไม่ได้เลยแล้วจริงมันต้องมันพูดอ่ะมันแล้วมันคือมันก็ไม่ค่อยพูดด้วยไงประเด็นนะ
เอาเหรอ
ไข่วะไอ้ งงมันแตกสวัสดีฮะสวัสดีฮะไป ไม่ตอบอ๋อจบแล้ว
ไม่ตอนแรกนึกว่าเป็นช่างต้นเว้ยงงอยู่
มันแต่ง
เหมือนกันไงเออเหมือนช่างต้นอ่ะ
ต้น
ไม่เดี๋ยวรถคันนี้มันรถรุ่นไหนวะ
ไปไหนดีไปไหน
รถคันนี้ซื้อมาเท่าไหร่ครับ
ก็40,000ครับ40,000ครับอย่ามาคุยอีกอ่ะ
เป็นไง
ไอ้95น่ะชอบมาก
จะกี่พัน
โอ้อีกหลายอยู่เดี๋ยวจะเก็บซื้อมอเตอร์ไซค์
เป็นคนพิการ
จะเก็บซื้อมอเตอร์ไซค์ด้วย
ก็ไอ้คันนั้นที่ขายแล้วไงฟิวไปซื้อมอเตอร์ไซค์ช็อปเปอร์เลย
อะไรนะพี่
กูพูดเรื่องเงินเงียบเลยบอกไปซื้อมอเตอร์ไซค์มือสองอ่ะน่ะที่ขายนั้นน่ะ
ใช่ขาย
ตัวไม่ยินเลยวะ แม่งโดนลิขสิทธิ์ หนวดน่ะ ไม่ถึงนี่เลย ค่าอะไรวะนี่
ผู้ใหญ่อยู่ด้วย
ไม่ตอนนี้ไปอยู่ทะเลทรายนู่น
ไม่ผมอึ้งเลย
พี่ไปอยู่พี่ได้
ที่ผมขับมอเตอร์ไซค์เห็นไหมพี่เห็นไหมที่ผมขับมอเตอร์ไซค์อ่ะ แต่แล้วใส่หูกระต่ายนั่นน่ะมอเตอร์ไซค์สีเงินอ่ะก็คือตำรวจแม่งมาคันแรกใครวะ คันแรกใครวะที่เข้ามาผมก่อนอ่ะ ไอ้บีมั้งไอ้บีเสร็จแล้วคืออีก2คันตามมา3คันแม่งลุมผมคันเดียว ขับออกนอกเมืองเลย
มือหมูเลยใช่ถ้านอกเมืองนี่คือเกมเลยใช่ไหม
ไม่เกมจับไม่ได้
เขาไม่ไล่หรอกไปนอกเมือง
ไกล
เพราะคือผมอย่างนี้คือผมไม่เคยขายคนเดียว เพราะผมขายหลายคนถ้าเกิดผมล่าออกไปนอกเมืองได้ในเมืองมันจะเป็นไงขายสบายเลย
นอกเมืองก็
แต่เดี๋ยวนี้ ที่ประจำอยู่ทะเลทราย
โอ้ยยอดไปเลย มันเข้ามาเยอะเนาะ <laughs> ตำรวจเต็มหมดเลย
เมื่อเช้า
เขาไล่พี่ออกไปอยู่ทะเลทราย
9คน
คือขับรถดีเกิน
9คนก็คือประเด็นคือผมขายตอนที่มัน9คนน่ะแล้วผมขายเสร็จใช่ปะผมไปถ่ายรูปคู่กับตำรวจเห็นไหมรู้ในทวิตเห็นไหมเอ้ยในดิสอ่ะเห็นไหมผมส่งให้นั่นแหละ โคตรเจ๋ง
เขาให้ไล่2คันนะเขาไม่ให้ไล่เกิน2คันนะ
ไม่ไล่เกิน2คันอะไรมันเข้ามาผม3คันเนี่ยโอ้โหโคตรเอ๋อเลย
กันมั้ง
เขาไม่ลงอ่ะครับ
โทษทีครับผมมันผิว มันนักเรียนตำรวจด้วยแหละไม่ใช่หรอก
ไม่หรอกตำรวจเอาตรงๆกับฟิลมึงอะไม่ได้บิ้วหรอกแต่กูว่าตำรวจมันอ่อนเอง
คนไหนพี่คนไหนเหรอคนไหนอ่อนบอกผมหน่อยดิ
กูไม่ได้บอกว่าเป็นใครนะ
กูยอมรับเลย กูยอมรับเลยกาฟิลกูยอมรับเลย ไม่ต้องถาม
ตำรวจเบนน่ะรถแรงนะ
ไม่ไอ
เบน <laughs> เบนรถแรงแต่คือประเด็นคือยังไงเบนก็ไม่จับผมบอกแค่นี้แหละ
นี่ฟังนะพี่ตอนแรกที่รู้ว่าโดเป็นตำรวจที่บอกมันคิดไงรับมึงวะขับรถห่วยชิบหาย
เอาจริงพี่สอบซื้อใบสมัครเนี่ยฮะ
มาวันแรกรถเสีย5 คัน
จบแล้วจบแล้วจบแล้วเลิกคุยดีกว่า
แตกสองอ่ะรถเสีย5 คันแตก
กลัวไปบัมเขามั่วเอาอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ชน
ไม่แต่พูดถึงเดี๋ยวนี้มันก็พอมีตำรวจเยอะเด็กคนประชากรมันก็เพิ่มมากขึ้นถูกป่ะ
ใช่ใช่
ใช่ผมชอบไปต่อยตำรวจประเด็นนะ
จากปกติมันแค่8-9 คนเดี๋ยวนี้มันก็ขึ้นมา20 กว่า
เดี๋ยวนี้จะไม่รู้เป็นไรตำรวจไม่ค่อยกล้าจับผมมันมีแค่แบบล็อกก็ล็อกเล่นๆนะเข้าใจไหม
เขาซ้อมกัน
ไม่เขาก็คงไม่ได้เอาจริงจังไง
ไหวจอนพาผมไปหน้าสอนอแล้วจริงๆโคตรเหี้ย
คือช่วงนี้
เกือบเข้าห้องสอบสวนแล้ว
ช่วงนี้มันก็มีพวกเราไงถ้าจะเข้มไปมันก็ถ้าจับเข้าคุกไปมันก็ไม่มีใครไล่ละ
คือผมบอกเลยถ้าเกิดคุณจับผมอะ มียาวบอกเลยจอห์นวิก
โทษครับ
จอห์นวิกใจเย็นๆ
ตื่นเลยเอาจะ
หมอ
ไอจอนมาไปดูจอน
เอ็งกระตุกครับเอ็งกระตุก
โอเคโอเคนี่คือ war zone ระเบิดกูล้อโยนบอลกูล้อตรงและกูล้อโตและกูไม่ง้อคนฟังความอ่อนโยนและตอนที่ล้อหมุน I'll be back home ปัญหาเข้ามามึงต้องจัดการด้วยตัวมึงเองถ้ามึงไม่มีราคามึงต้องจัดการตัวเองแต่ก่อนกูไม่มีตังค์เป็นผู้จัดการตัวเองเมื่อคืนกูอยู่ในคลับแฟนมึงมาเรียกตัวเอง I get it back shit funny และแฟนมึง love the money กูเดินทาง cross the country แต่พี่กูบอกมัน hungry Gotta find something to eat กลับไปที่บ้านในวันจันทร์นี้คนที่บ้านกู hungry และกูคือ studio junkie มึงบอกจะไม่ leave กู alone ฟังพวกมึงแค่ touch me ไม่กี่คนที่มัน trust me แต่ก่อนไม่มีใครรัก me I love the way แฟนมึงซัก me เสียผ้าขาวเธอซักดีเชื่อเธอให้เหมือนชักกี้ท้ายไม่มีใครรักจริงแต่ก่อนยอมรับว่ามันทรมาน back then ไม่เหมือนกับเมื่อวานมึงกับกูเรามาคนละทางคิดว่ามึงจะตามกูทันเย็ดแฟนมึงวันอังคาร
แป๊บนึง
พี่ดูขอทาง
เดี๋ยวเปิด169
สงสารมันน้องกูยืนชี้หน้ามัน
ตกอับขนาดนี้
เปิดนมมันขึ้นมาพักใจอะนะ
ไม่เดี๋ยวก่อนนะไอ้นี่มันแผนที่มันไม่มีเหรอ
ฮะ
ตรงไหนอะแผนที่อะ
อะไร
ผับอะผับที่ว่า
ไม่รู้
เอ้าอะไรใครรู้ไอ้ฟิวรู้เหรอ
ฟิวรู้
ย่อง
ก็ขับลงสลอยกันไป
พี่ย่องไปอยู่ดูย่องย่องไป
ต้องไป
ย่อง
พี่สาวมันพี่สาวมัน
ไร้สาระอันนี้คือหมอผมซื้อปิ่นโตเขาบ่อยแค่นั้นแหละจบนะ
3,000ได้กี่น้ำ
โอ้โหเหี้ยมึงเคยโดนโยงไหมคุณต้องให้เกียรติหมอบ้างไหนๆคุณจะพูดอย่างนี้นะ
ที่อื่นเขาก็เรียกหมอเปล่าวะหมอนวดหมอ
ไปไหนอะ ใครเนี่ยไอ้จอนมันทำอะไรเนี่ยรักช้าแล้วกัน
ต้องวอ
โอ้ยโทษทีจอนบิ๊ก โอ้ยโทษที
ใช้ความรุนแรงจังวะ
ผมต้องต่อยมันถึงจะตื่นไอ้เนี่ย
ก็มันอาบน้ำอยู่
ซอกวองอยู่
โอ้โหชักว่าวอีกแล้วโอ้โหจบแล้วชักว่าวเดี๋ยว
กดคีย์บอร์ดไม่ถูก
อะไรนะ
กำลังหาบองใส่ มันยังหาไม่เจอ
ใส่แบบไม่อยากโชว์สูตรไม่ใช่อย่างไงเท่ไหม
ไหนก็เหมือนเดิม
ไม่โชว์หลังไงเห็นข้างหลังเห็นไหม
อ๋อหายไปละ จะไปอยู่แถวไหนอ่ะกาฟิลไอ้ผับที่ว่าเดี๋ยวไปลอง
นี่ผมถามกัน
อ่ะ
ที่มึงบอกมึงรู้อยู่ไม่ใช่
เนี่ยพี่ติดกระดุมสูตรแล้วดูดี
ไหน ดูดีมีสะดุดพาน้องไปซื้อรถหรือยังเนี่ย
ไปซื้อแล้วพี่
เรียบร้อยแล้วไปไหนแล้ว
น้องออกประเทศไปแล้วฮะ
ไปอยู่ที่อื่น ไอ้สัตว์เอา 3,000 กูคืนไป
หาแนวร่วมหาร่วม
มันต้องมีส
ทำไมมันอัญญะอยู่อย่างเงี้ย รู้จักไหมเขาว่าอัญญะเนี่ย
อัญญะคือ
เต็มไปหมด
ภาษาอะไรมึงอัญญะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันผม
ภาษาอีสานนะภาษาอีสาน
โอ้บักห่าขวามึงเอ้ย
ผมฟังใครพูดไม่รู้
แม่สิแม่มึง
โอ้ย
บอกกูขี่
มึงพูดทำไมฮะ ไอ้แก่มึงพูดทำไม เอ้า
เฮ้ยตายเหรอ
ผมจะตายแล้วเนี่ย
มันโดด
มันเล่นอยู่คนเดียวเนี่ยต่อไปต่อมา แหม
พวนเลยนะ
เพลงหาย
โอ้ย
ไปดูกันในกลุ่มไหม
กูลบรถคันนี้โชว์ด้วยเอาจริง
ในเว็บพอร์ตฮับมันมีไอ้คลิปแบบสอนด้วยนะ
ๆสอนอะไร
สอนแบบใช้อันนั้น
จะเดินกันอีกนานไหมกูรำคาญเหลือเกินยืนนิ่งๆอยู่บ้างเนี่ย ไปกันสักที รอไอ้จอนอยู่คนเดียวเนี่ยไปกันก่อนเลยไม่ต้องรอไป แล้วเดี๋ยวให้จอนมันตามไปออกเบิกรถออกมา เอารถ
ปิกาจูสัก
เด็กอยู่เลย
ออก
ก็รอเขามาแล้วกัน คงไปเรียนอยู่มั้ง ไม่
ไปเถอะไปเถอะ
ค่ะว่าไงคะ
ไปเที่ยวด้วยกันไหมครับ
ไม่ค่ะตามสบายค่ะ
ตามสบายเลยครับ
เขามีผัวแล้วพี่
อะไรนะ
ก็มีผัวแล้ว
ผมเล็งผมทำไมผมไม่ผิด
ไปไหนกัน อะไร งง หลงทาง เฮ้ย ไม่มองเห็นคนมาเลย
อ่ะไปไหนแล้ว
ไปทางนั้นครับ
อ่ะชิบหาย
นี่เราไปไหนวะเมื่อกี้ เอยไปคนเดียวกูได้ นี่ ใช่นี่ไหม ใช่นี้ อ๋อ ทำตัวเอง จะให้มาอยู่
สวัสดีครับ
ครับผม
ใครครับเนี่ย
จอห์นครับ
อ๋อเอาคุณจอเหรอเนี่ย
ครับผม
รถสวยนะครับ
<laughs>